สำหรับคนที่ชอบเล่นกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ก็จะต้องรู้สึกแบบนี้ทุกคนนะ ว่าวอลเลย์บอลเนี่ยมันอยู่ในสายเลือด แอดมินกำลังพูดถึงเจ็ดเซียนนะครับ pleumjit ถินขาว และก็กัปตันกิฟ Wilavan อภิญญพงศ์แม้จะอำลาทีมชาติไทยไปแล้ว แต่ก็ยังตามเชียร์น้องๆ โอเค ด้วยความที่เป็นสายฮานะครับ แล้วก็สาย entertain การเชียร์แบบธรรมดามันก็ไม่ใช่แล้วล่ะ ต้องมีอะไรพิเศษอย่างแน่นอนนะครับ แอดมินจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศการเชียร์น้องๆ ของพี่หน่อง pleumjit เชียร์ไปแล้วก็แซวไป ว้าว งานนี้เนี่ยแนนทัดดาวนึกแจ้ง ทายาทของพี่หน่อง pleumjit ถินขาวนะ ถูกแซวหนักหน่อย เฮ้ย ว่าแต่ว่าแซวว่าอะไรนะ ไปดูกันเองดีกว่าครับ
วิทดาวกล้ามน่ากลัวมากเลยค่ะ ทัดดาว ดูชุดดำเท่ว่ะ
ทิมอยู่ถูกมุมอ่ะ ทิม
ในสามีเธอ
น่าเห็นแต่ไหลนะฮะมาแล้วมาแล้วแล้วน้อง เร็วเร็วเห็นแล้ว ผู้ชายเห็นครึ่งเดียว
ลูกนี้ต้องชมพู่เลยชมพู่สุดยอด
มันรู้ใจอ่ะ
ทัดดาว ทัดดาวนี่คือดีใจหรือหมดแรงอยู่เลย ทัดดาวนี่คือดีใจหรือหมดแรงอยู่เลย เสร็จแล้ว ว้าย ว้าย โอ๊ยฉันเหนื่อยอ่ะเธอ
ฉันเหนื่อยเสียงเธอนี่แหละ พิมพีทพิมพีท
อะไร อะไรก็หยุดพิมพ์พีชไม่ได้ค่ะวันนี้
ตอนนี้ Star of the Match ค่ะ
เชิด เลยค่ะเชิดไปเลย
วานประวานทำไรทำไร
นั่นน่ะ
ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ นี่
วันนี้ยังไม่3 ล้อเลยยังไม่สาดเลยยังไม่ได้สัก100เลยเนี่ย พิมพีชโอ้โห เขียวไอ้เขียวไปแดกอะไรมาวะ เขียววันนี้กินข้าวกับอะไรจำไว้นะลูกนะกินให้ได้อย่างนี้ทุกวันนะลูกนะ
กินให้เหมือนเดิม
โดนทัดดาวหรือเปล่า